สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูณัฐิยาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูณัฐิยาก็จะพาเด็กๆมาทำการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ
การทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเรื่องสะพานสี
หลังจากรู้ว่าเราจะทดลองเรื่องอะไรกันแล้วนะคะ วันนี้ต่อไปเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะเด็กๆ
อุปกรณ์มีดังนี้ แก้วน้ำ 6 ใบ ทิชชู่หรือกระดาษชำระ สีผสมอาหาร สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง เด็กๆสามารถเลือกสีที่ชอบได้เลยนะคะ
หลังจากเตรียมอุปกรณ์มาเสร็จแล้ว เด็กๆพร้อมทำการทดลองกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมทำการทดลองกันแล้ว เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ Let's go
การทดลองเริ่มจากให้เด็กๆนำน้ำเทลงในแก้วจนเกือบเต็มนะคะ เทแก้วใบที่ 1 ใบที่ 3 ใบที่ 5 และใบที่ 7 ค่ะ ตามลำดับนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณครูเท 1 แก้ว เว้น 1 แก้ว เท 1 แก้ว เว้น 1 แก้ว ต่อไปเด็กๆก็ใส่สีผสมอาหารนะคะ เริ่มจากสีแดง ต่อไปค่ะ เป็นสีเหลือง สีต่อไปนะคะ สีน้ำเงินค่ะ และคุณครูจะใส่สีแดงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษทิชชู่หรือกระดาษชำระนั่นเอง มาใส่ลงไปในแก้วที่มีน้ำกับแก้วเปล่านะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ให้ครบทุกแก้วเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถใช้แก้วพลาสติกที่มีสีใสได้นะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเด็กๆจะเห็นว่าน้ำค่อยๆซึมลงในทิชชู่จากแก้วที่มีน้ำลงไปในแก้วเปล่าใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าน้ำจะไหลจากที่สูงลงไปยังที่ต่ำ ไหลจากแก้วที่มีน้ำลงไปสู่แก้วที่ไม่มีน้ำค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในเวลา 3 ถึง 5 ชั่วโมงนะคะเด็กๆ หรือใครสามารถทิ้งไว้ 1 คืนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่า ระดับน้ำในแก้วก็เท่ากันทุกแก้วแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าแก้วแต่ละสีมันเปลี่ยนไปค่ะ จากแก้วเปล่าตอนนี้มันมีน้ำเต็มแล้วใช่ไหมคะ ดูนะคะ แก้วสีแดง กับแก้วสีเหลือง แก้วตรงกลางจะมีสีส้มค่ะ ต่อไปค่ะ แก้วสีเหลืองกับแก้วสีน้ำเงิน แก้วตรงกลางจะมีสีเขียวค่ะ ต่อไปนะคะ แก้วสีน้ำเงินกับสีแดงตรงกลางจะเป็นสีม่วงค่ะ เกิดการผสมสีกันนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ เลือกสีที่ตัวเองชอบนะคะ มาทำสะพานสีของตนเองนะคะ ว่าสีที่ได้เป็นสีอะไรเด็กๆ อย่าลืมบอกคุณครูกันด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสะพานสีของคุณครูสวยไหมคะเด็กๆ คุณครูจะรอชมสะพานสีของเด็กๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองสะพานสีกันไปแล้ว เด็กๆ สนุกไหมคะ แล้วเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่า สีอะไรผสมกัน แล้วเป็นสีม่วง สีอะไรผสมกัน แล้วเป็นสีเขียว แล้วสีอะไรผสมกันเป็นสีส้มคะ แล้วแม่สีทั้งหมดมีกี่สีเอ่ย เก่งมากค่ะ แม่สีทั้งหมดมี 3 สีใช่ไหมคะ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนั่นเอง สีเหล่านั้นก็คือแม่สีที่ผสมกันออกมาแล้วสามารถกลายเป็นสีอื่นได้ค่ะ เหมือนที่เราทดลองไปนั่นเองสำหรับวันนี้คุณครูณัฐฐิญาก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
บันทึกการทดลอง การทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องสะพานสี สีที่เด็กๆผสมเป็นสีอะไรบ้าง อย่าลืมบันทึกมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ I love you.